สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE SmackDown vs. Raw ครับปี 2011 นะครับผม มากันที่ Night of Champion ฮะศึกที่ต้องบอกว่าเป็นศึกที่แชมป์ทั้งหมดนะ ต้องมาชิงแชมป์กันนะฮะ คอนเซปต์นี้ถือว่าโอเคมากเลยนะ แต่ช่วงหลังๆนี้ WWE ไม่ค่อยเอาศึกนี้มาใช้นะฮะ เพราะแชมป์ส่วนใหญ่จะนอนอู้นะฮะ ทั้งโรมันเรนเอยนะฮะ หรือแม้กระทั่งพี่น้องอูโซ่นะ tag team นี้เขาก็ไม่ค่อยมาปล้ำเท่าไหร่นะที่ชิงแชมป์นะ แต่วันนี้ครับออกมาก่อนเลยฮะ
The following triple threat match is scheduled for one fall and is for the World Heavyweight Championship. Introducing first, from Palatka, Florida, the World Heavyweight Champion, the Champ.
ออกมาก่อนเลยครับ นี่ท่านมหาจักรพรรดิซามัวหัวโตผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรในปัตตภีนี้ฮะโรมันเรนส์นั่นเองนะครับผม แมตช์นี้ฮะ ได้คอนเซปต์มาเพราะว่าหนึ่งเลยฮะบร็อกเลสเนอร์ฮะ อยู่ดีๆก็ return กลับมาเฉยเลยนะฮะ จริงๆก่อนที่ผมทำคลิปนี้ผมไม่ได้คิดเลยนะว่าบร็อกเลสเนอร์จะ return กลับมานะฮะบร็อกเลสเนอร์ return กลับมาฮะ แต่ว่า โอ้โห มา return เจอกับบอบบี้แลชลีย์พอดีใช่ไหม แต่ฮะ คอนเซปต์ในคลิปนี้ก็คือว่าถ้า 3 คนนี้มาเจอกันนะฮะ นี่ทั้งเรียกว่าตอนนั้นเลยนะโรมันเรนเนี่ยเป็นแชมป์ Universal Champion ด้วยนะ แล้วคือแบบว่าจะต้องป้องกันแชมป์แบบ 3 เส้านะ ใน Crown Jewel นะฮะ กับบร็อกเลสเนอร์และบรอนสโตแมนนะฮะ ซึ่งแมตช์นั้นจะเป็นอย่างไรนี่วันนี้เราก็จะมาเรียกว่ามาลองเล่นกันแล้วกันนะฮะ แต่จะเป็นเวอร์ชั่นแบบEliminate นะฮะ คือใครโดนจับกดแพ้จับกดก็โดนออกไปก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ ผู้ที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะฮะ นี่ครับออกมาเป็นคนที่สองฮะ
And introducing the challenger from California, Santos.
จากแคลิฟอร์เนียครับนี่บรอนแต่เวอร์ชัน return กลับมานี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยตะโกนแหกปากเท่าไหร่แล้วนะบรอนสโตแมนฮะ นี่เวอร์ชั่นของเก๊เอ้ยของแท้ ของแท้ในช่วงนี้นะ ต้องเป็นกางเกงสีแดงเท่านั้นนะฮะบรอนสโตแมนฮะหน้าออกจะแก่ๆไปหน่อยนะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าผมไปหา template มาที่แบบดูคล้ายที่สุดแล้วนะ นะ เอาให้มันดูคล้ายมากที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบรอนสโตแมนนะฮะ นี่ก็ return กลับมาฮะ มาตีกับทางด้านของ Alpha Academy ซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ยังไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันมากเท่าที่ควรนะฮะ หรือจะรอกลับมา reunion กับทางด้านของเบรไวแอดก็เป็นไปได้นะฮะ ก็บ้าแล้วนะฮะ <laughs> นะเบรนี่คือแบบว่าอย่าไปพูดถึงเลยฮะ นั้นน่าจะหลอนแบบหลอนยาวๆ ดูจากทรงแล้วนะ แต่นี่ครับบรอนสโตแมนเจ้าของฉายา Monster of Monster นะ ในช่วงกิมมิกนี้นะฮะ แต่ก็รอดูฮะว่าจะปราบโรมันเรนหรือเปล่านะ return กลับมาเพื่อจะมาปราบโรมันเรน หรือให้โรมันเรนปราบก็ไม่รู้นะฮะ รอดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับบรอนสโตแมนนะ ก็จริงๆฮะ คือใน Crown Jewel ปี ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะปี 2017-2018 นะฮะ ช่วงเวลานั้นโรมันเรนนะ ถือแชมป์ Universal Champion นะ บรอนสโตแมนถือกระเป๋า Money in the Bank นะ แล้วขอใช้สิทธิ์ Cash In นะฮะ
And introducing the challenger from Minneapolis, Minnesota, Lassiter.
นี่ครับ ออกมาเป็นคนสุดท้ายฮะบร็อกเลสเนอร์ฮะ คือบรอนสโตแมนกับโรมันเรนนะ คือใช้สิทธิ์ชิงแชมป์กันนะ นี่ชิงแชมป์กันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ ในกรง Hell in a Cell นะ ในช่วงเวลาปีนั้นนะครับผม แต่ว่านี่ฮะ ตัวขัดขวางความสุขของทั้งสองคนฮะบร็อกเลสเนอร์ฮะ return กลับมาในช่วงเวลานั้นนะ กระทืบกรงกระทืบคนซะยับเลยนะ จนเป็นเหตุทำให้แมตช์นั้นต้องเป็นสามเส้าใน Crown Jewel นะฮะ แต่บร็อกเลสเนอร์ฮะกับบร็อกเลสเนอร์บรอนสโตแมนแล้วโรมันเรนกลับไม่มีแมตช์นั้นนะ เพราะว่าโรมันเรนฮะ ดันป่วยเป็นลูคีเมียซะก่อนนะฮะทำให้เลสเนอร์ฮะ ก็ไปเจอกับบรอนแทน แล้วก็เลสเนอร์เป็นผู้ชนะในแมตช์นั้นนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาปี 2018 แหละนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดขออภัยไว้ด้วยนะฮะ แมตช์นี้ฮะ ชิงแชมป์ World Heavyweight Champion ฮะ แบบ Tag แอร์แบบ Eliminate นะฮะ คือใครโดนกดก่อนก็แพ้ออกไปนะฮะสามเส้า Triple Threat Match นะฮะ จะเป็นอย่างไรรอลุ้นกันได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ นะ รักใครเชียร์ใครฮะสามคนนี้ฮะ รอดูกันได้เลยนะครับผม ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์ในค่ำคืนนี้รอดูกันได้เลย พักสักครู่นะครับ แล้วเรากลับมาดูกันเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ มาลุยกันในแมตช์นี้เลยครับ โรมันเรนมาถึงก็ clothesline ใส่บรอนสโตแมนก่อนเลย leg drop หนึ่งทีฮะ Swanton Bomb บร็อกเลสเนอร์ฮะเหวี่ยงโรมันเรนไปก่อนเลยบรอนบอกอ้าวอ้าวบร็อกเลสเนอร์บอกอะไร อย่ามายุ่งเหวี่ยงไปก่อน แล้วโดน Luda Press โดยโรมันเรนฮะต่อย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  รอบนี้บร็อกเลสเนอร์ return มาไม่ได้มาเจอกับโรมันเรนแล้วนะ มาเจอกับทางด้านของบ๊อบบี้แลชลีย์แทนนะฮะ ขณะที่โรมันเรนฮะ น่าจะยังธุระปับปั๊มกับครอบครัวของตัวเองอยู่นะฮะ นี่เดี๋ยวสงสัยฮะ อาจจะต้องมีโดมินิกคอนเนโตมาแล้วนะ เรื่องครอบครัวนี่ขอให้บอกนะ แล้วจะต่อยหลบได้ อ้าว แล้วยังไง โดนต่อยคืนฮะบร็อกเลสเนอร์ต่อยคู่เลยโรมันเรน ต่อยฮะบรอนสโตแมนแล้ว wrist lock สักทีหนึ่งมา double team gutbuster ฮะ โอ้โหบรอนสโตแมนแล้วโรมันเรนลากศพขึ้นมาทำอะไรจะ Superman Punch ว่าวแล้วบร็อกเลสเนอร์โดนบรอนสโตแมนมาทุบหลังสักทีหนึ่งก่อน มาบรอนสโตแมนเตะหนึ่งทีโรมันเรนจะไปยุ่งอะไรกับเขาโดนเหวี่ยงเอาเอาติดปลั๊กมาเหวี่ยงไปใหม่ฮะโอ้ยกรรมการบอกอย่ามายุ่งกับผมบล็อกโดนทุบหลังโดยโรมันเรนฮะบรอนก็เดินมานิ่งๆ มาต่อยแล้วโดน Samoan Drop โดยโรมันเรนฮะบล็อกเลสเนอร์มา signature ขึ้นแล้วแต่เรา clothesline โอ้ยโดนศอกจามฮะโรมันเรนมาบล็อกบอกอย่ามายุ่งกับกูเฮ้ยบอนต่อยหนึ่งทีก่อนบอนจะเตะบอนโดนบล็อกต่อยบล็อกโดนโรมันเตะแล้วโดนฮะแบกขึ้นไหลใส่โอ้ย fallaway ไอ shoulder slam ฮะ แล้ว Superman Punch ว้าวโรมันเรนมึงควรเปลี่ยน signature ใหม่ได้แล้วนะฮะ ดูจากทรงแล้ว clothesline ฮะ โอ้ยบรอนสโตแมนร่วงไปแล้ว แต่ยังยืนขึ้นมาไหวอยู่เตะหนึ่งทีไม่ได้มา แล้วใส่ belly belly back เอ้ย belly belly suplex ฮะ มาแล้วบรอนสโตแมนลากเอาจับขึ้นแบกทำอะไร โอ้ย fallaway slam เลย แล้วโรมันเรนจับลากศพบรอนขึ้นมาเหวี่ยงออกไปก่อนบรอนบอกบรอนเตะร่วงไปเลย ให้โรมันไปอู้สักแป๊บหนึ่งก่อนฮะบ่ใช่เจ้าเหนือนะเจ้านะฮะ บอก โรมันเรนบอกบ่ใช่เจ้าเหนือนะเจ้านะฮะบอกอู้เด้นะโดนดีฮะ นี่อสูรร้ายสองตัวฮะมากระทืบกันเองแล้วโอ้โห แมตช์สามเส้าฮะใช้อาวุธได้อ้าวบล็อกจะตีหัวไม่ได้มาบรอนสโตแมน แล้วโรมันเรนเตะหนึ่งทีก่อนบล็อกเลสเนอร์ถือเก้าอี้มาเหวี่ยงอัญเชิญขึ้นเวทีไป บล็อกถือเก้าอี้มาจะตีใครหรือเปล่าฮะโดน clothesline โดยบรอน บล็อกจะเตะบล็อกโดนเตะเอาแล้วมา dropkick สักทีหนึ่งฮะ dropkick ไปฮะโอ้โหโรมันเรน drop ตีโอ้โหบล็อก ตีใส่บรอน บอน return กลับมาทำไมแล้ว Superman Punch ว่าวอีกแล้ว บล็อกจะตีบรอนฮะเอาตีว่าว clothesline ไปก่อนฮะ บรอนบอกแก้เขินตีโรมันแทนซะเลยบล็อกเลสเนอร์บอก เก้าอี้กูมีไว้ตีสิเฮ้ยมาอ่ะให้เก้าอี้จ้าต่อยอุ้ย ต่อยเข้าหัวเลย เอ้ยโรมันเรนเซฮะ มาบล็อกถือบ้างต่อยคืนเหมือนกันโอ้ยโอ้ยบล็อกเซ แล้วบล็อกโดนเหวี่ยงฮะไปอัญเชิญออกนอกเวทียังไม่ออกเหรอ โอ้ยจะไหลกระแทกฮะบรอนสโตแมนร่วงไปเลยแล้ว clothesline คืนบ้าง มาโรมันเรนตั้งคองอเข่าแล้ว ไม่มีอะไรฮะต่อยสักทีหนึ่งแล้ว STO ฮะโรมันเรน มีโอกาสเสียแชมป์อยู่ 33.33% นะฮะสำหรับโรมันเรนนะแต่ก็ต้องรอดูฮะมานี่มาทำอะไรตบสักทีหนึ่งโอ้ยมาไม่เอาอีกทีหนึ่งฮะบรอนบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาตบอีกทีหนึ่งโอ้ยยังไม่พอ สี่ละห้าโอ้ยยังไม่พออีกเอ้ย5 ทีก็พอแล้ว โอ้ยบล็อกเลสเนอร์เซเลย ร่วงฮะบรอนสโตแมนมาแข็งแกร่งเหลือเกินหมูโดนศอกจามสักทีหนึ่งฮะโรมันเรน บอนบอกไปฟิตหุ่นฝึกวิชามานะฮะ ไหนๆก็โดนไล่ออกไปทีนึงแล้ว อีกอย่างไม่ใช่ยุควินส์แม็กแมนด้วยนะ มานี่โดน Jawbreaker ฮะโอ้ยบรอนสโตแมน พูดถึงความแข็งแกร่งปุ๊บโดนอัดปั๊บเลยนะต่อยคืนฮะบล็อกเลสเนอร์ คือใน Crown Jewel ปีนั้นนะฮะคือก็นั่นแหละฮะที่ผมเกริ่นไว้นะฮะ คือ3คนจะมาแบบ เป็นแมตช์แบบ Triple Threat Match นะแต่ไม่ใช่แบบ Eliminate Tag แบบที่ผมทำอยู่นะฮะ เพราะว่าถ้าทำแบบ Eliminate Tag นี่คือแบบ Eliminate มันก็จะดูเร็วกว่านิดหน่อยนะคือไม่มีใครช่วยใครนะฮะ แต่ถ้าแบบเป็นแบบ ฟัดกันแบบว่าตัวต่อตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ คือแบบว่าแม่งนานแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับผม พอผมทำรอบนึงแล้วไง30 กว่านาทีอ่ะโอ้โหกว่าจะจบแมตช์ได้นะฮะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าแมตช์นี้จะ จะนานพอๆกันหรือเปล่านะ ต้องมารอลุ้นกัน เพราะว่าตอนนี้คือยังไม่มีใครยอมใครกันเลยนะ แล้วโอ้ยตัดลำขาไปก่อนแล้วบร็อกเลสเนอร์บอกกูขึ้นแล้วจ้านะ มากูขึ้นแล้วมาต่อยคืนฮะบรอนแล้วยังไงต่อย บรอนต่อยใส่บล็อกแล้วมานี่เวียงทำอะไร โอ้โห ไหลกระแทกเลย โอ้เอาแล้วบร็อกเลสเนอร์ไม่น่าฟื้นตัวมาไวเลยต่อย ต่อยอ้าวไม่ได้ต่อยคืนเอาเคาน์เตอร์ต่อยมา แล้วใครจะเป็นผู้โชคร้ายโดนท่าไม้ตายฮะ มาต่อยเอา รวมด้วยช่วยกันรุมบอลก่อนฮะ ตอนนี้มาใส่ double team gutbuster ฮะ แล้วจะ senton bomb ฮะ โรมันเรนต่อยเลยบร็อกเลสเนอร์บอกเตะสักทีนึง แล้วหยิบเก้าอี้มาแล้วฮะ มา finisher ที่ได้หายไปหมดแล้วจ้านะฮะ มานี่ ankle lock ฮะหักขาสักทีนึงก่อน หักขาหักขาฮะ เฮ้ยพอพอเล่นงานแค่จุดอ่อนพอฮะ แล้วบรอนสโตแมนขึ้นแล้ว มาขึ้นแล้วยังไงต่อ หาเหยื่อก่อน บรอนบอกต่อยสักทีนึงฮะ สนใจกูหน่อยสิบรอนบอกมานี่ double team กันอีกแล้วบร็อกเลสเนอร์โดนอีกแล้วจ้า gutbuster แล้วโรมันเรนลากศพขึ้นมา ต่อยสักที Superman Punch ได้แล้ว โอ้โห แล้ว โอ้ยบรอนสโตแมนกระทืบ มาแล้วโรมันเรน โรมันเรนจะทำอะไร โรมันเรนหนีก่อนดีกว่า ไม่ไม่ไม่มาโดน clothesline ฮะบร็อกเลสเนอร์บรอนสโตแมน โอ้ย ถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าบล็อกกับบรอนนี่คือแบบชื่อมันคล้ายๆกันใช่ไหม มานี่เหวียงฮะ โรมันเรนโดนเหวียงไปแล้วอ้าว ต่อย ต่อยเอารุมกันอยู่อ้าว โรมันเรนหลบได้ โรมันเรนจับ เหวียงฮะบล็อกเลสเนอร์อัญเชิญออกไปก่อน โอ้ย senton bomb ร่วงไปเลย แล้วมา รักเราสองคนมานี่เหวียง แล้วตั้งคองอเข่า clothesline ร่วงไปเลยนี่ เวทีนี้เป็นของฉันคนเดียว ไม่ไม่ไม่นะบรอนสโตแมน นี่เป็นสายแบบทั้งสามคนนี่คือสาย powerhouse กันทั้งคู่เลยนะ เน้นท่ารุนแรงนะฮะ คืออัดแหลกไม่สนใจใครใด ๆ ทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ก็ต้องรอดูกันครับว่าใครจะมี powerhouse ที่โคตรเยอะที่สุดนะฮะในแมตช์นี้นะฮะ เพราะว่าแต่ละคนนี่คือ เหมือนจะได้signature finisher กันนะ แต่ไม่ โอ้โห เอาเหวียงอัด barricade ไปก่อน นี่ต่อยบล็อกเลสเนอร์ มายืนขวางอยู่ใกล้ๆนี่เตะต่อยเอาเตะอ่ะ wrist lock สักทีนึง ขี่กะโหลกฮะบล็อกเลสเนอร์ ดีว่ายังไม่มีแบบอารมณ์แบบ Extreme Rule หรือปีนบันไดเอากระเป๋านะ แต่ผมคิดว่าปีนบันไดน่าจะไวกว่านะ <laughs> อาจจะไวกว่านิดหน่อยนะ ผมคิดว่านะฮะ แต่ก็ต้องรอดูกันละฮะว่าแมตช์ไหนมันจะนานสุดแล้วนะ นานสุดก็น่าจะแบบหลายหลายคนแบบ Royal Rumble อะไรประมาณนี้ไปเลยนะฮะ ที่แบบนานๆเลยนะ นี่ไอ้คู่นี้ก็แค้นกันจังเลยนะ ต่อยกันนะ มาบรอนต่อยสักทีนึงก่อน บรอนมานี่ เสียบเข้าล็อกทำอะไร มาเอาหัวโขกกระเสาเลย แล้วก็ armbar ใส่เสาฮะ นี่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ แขนมันเจ็บไหม โอ้ยบล็อกบอกโอ้ยแขนกู แล้วโรมันเรนเอาบล็อกเลสเนอร์ไปต่อยอีก มานี่เอา ไม่เตะเอาเอา เฮ้ย แล้วมารุมมาต้มอะไรกันนี่ clothesline เอาใส่ headlock ใส่ headlock ก่อน มานี่บล็อกเลสเนอร์โอ้ยโดน arm drag ฮะบรอนสโตแมนโอ้โห แล้วบล็อกเลสเนอร์โดน uppercut ไม่โดน หลบได้ ต่อย มึงก็ช่วยกันขึ้น บนเวทีสักทีนึงเถอะ โอ้ย มารุมมาต้มกันตรงนี้ โอ้โห คนดู ringside เขาอยากเห็นฮะ แต่คนดูในสนามเขาไม่เห็นเว้ย นะฮะ มาบรอนสโตแมนมา เอาโรมันเรนลงไปไหนเรา นี่มาจะ clothesline จะ chokeslam แล้วนะพอแล้วโรมันเรนเตะข้อพับสักทีนึงมานี่ แล้ว โอ้โหโอ้ย tornado DDT ซะเลย แล้วลากศพขึ้นมาโดน STO ฮะ โรมันเรนทุบสักทีบล็อกเลสเนอร์บอก บรอนสโตแมนลากศพโรมันเรนขึ้นมาแล้ว แล้วจับกดก่อนเลย กรรมการรีบนับแล้ว 1 2 3 เรียบร้อย เฮ้ย โรมันเรนเสียแชมป์แล้วฮะ โอ้โห โรมันเรนบอกกูมี finisher ไปทำไรเนี่ยฮะ แล้ว fallaway side slam เลย แล้วบล็อกเลสเนอร์เอาแล้วโรมันเรนเสียแชมป์แล้วจ้า แต่ต้องรอดูกันครับว่าแล้ว reverse DDT ฮะ เอาแล้วบรอนกับบล็อกฮะ ใครจะอยู่ใครจะไปแมตช์นี้ มาแบก Samoan Drop โอ้ย เป็นประมาณแบบ Olympic Slam อะไรประมาณนี้นะฮะ แบกแบบครึ่งเดียวนะ ไม่ถึงกับ Samoan Drop นะฮะบล็อกเลสเนอร์มา คนหนึ่งถือแชมป์แบบ ชนิดที่คนดูไม่เคยได้เห็นเลยนะ เพราะว่า <laughs> บรอนสโตแมนนี่คือได้แชมป์ Universal ช่วงโควิดพอดีนะ 2020 นะฮะ แล้ว Power Bomb สักทีหนึ่งสะพานโค้งกดเลย กรรมการนับ 1 2 3 เรียบร้อยบรอนสโตแมนโอ้โห พูดถึงเป็นแชมป์ปุ๊บก็โอ้โหชนะแชมป์ปั๊บเลยฮะ โอ้ย บรอนสเตอร์แมนฮะเอาชนะทั้งบร็อกเลสเนอร์และโรมันเรนครับคว้าแชมป์ World Heavyweight Champion ไปได้ในแมตช์นี้ฮะ โอ้โห นี่ฮะ
Santos.
บรอนสโตแมนครับคือผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะ โอ้โห ก็ถือว่า นานๆแกก็ return มานะฮะ ก็ให้แชมป์แกสักหน่อยนึงก่อนนะฮะให้แชมป์ต่อหน้าคนดูบ้างฮะ หลังจากที่ตอนที่แกโดนบิ้วมาโหดๆนี่คือคนดูไม่ได้เห็นเลยนะตอนที่แกได้แชมป์นะฮะ ก็ถือว่านี่ครับผู้ชนะในแมตช์นี้บรอนสโตแมนนั่นเองนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม นะก็ถือว่าจะเป็นช่วงใหม่ๆนะฮะที่ทางเราเองนะฮะได้แบบว่า ผมกลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อกันใช่ไหมแบบว่าแมตช์ ต่อแมตช์อะไรอย่างนี้นะฮะก็เลยแบบว่า เปลี่ยนอารมณ์บ้างเป็นอารมณ์แบบคนดู เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโหมดแบบว่าถ้าผมเป็น GM อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ลองหาเนื้อเรื่องมาแต่งกันเล่นๆนะฮะไม่รู้ว่าจะจริงเท็จอะไรหรือเปล่านะ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะฮะอยากดูคู่ไหนนะก็ลอง request กันมาก่อนได้นะครับแต่ถ้าแมตช์ไหนที่มันจะพอที่จะทำเป็นเนื้อเรื่องระยะ เป็นแบบไม่ใช่เนื้อเรื่องระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะ นั่นอาจจะนานหน่อยนะฮะแมตช์นั้นนะต้องขออภัยด้วยอ้าวโรมันเรนฮะเฮ้ยพ่อเฮแมนฉันเสียแชมป์แล้วป๊าป๊าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถฉันรถฉันเฮ้ยอ้าวรถใครอ้าวโอ้โห แท็กเตอร์ใครฮะเหยียบรถโอ้โหโรมันเรนเอ้ยฉันเสียแชมป์ไม่พอแล้วฉันยังเสียรถอีกแล้วเนี่ย บัดซบจริงๆเลยใครมันทำให้ ใครมันทำร้ายฉันถึงขนาดนี้วะเนี่ยนะฮะ เอาแล้วสิ เอาแล้วจุ้ยรถใครฮะมาโอ้โหเรียกว่าต้องมีเนื้อเรื่องกันต่อแน่ฮะโรมันเรนแต่ไม่รู้ว่าใครมาทำลายรถ นะอันเป็นที่รักของเขานะต้องมารอลุ้นกันได้ในคลิปถัดๆไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะช่วยกันสนับสนุนช่องของเรานะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะฮะ